เมื่อคืนเนี่ยก็มีการออกมาแถลงการนะระหว่างร่วมกันแล้วกันระหว่าง 2 หน่วยงานนะครับที่ของอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะครับ Bank of England นะฮะ BOE นั่นเองกับอีกหน่วยงานหนึ่งนะที่ใช้กำกับดูแลเขาเรียกว่าอะไรregulate นะฮะกำกับดูแล regulate bank ด้วยกันเองแบงก์พาณิชย์เนี่ยคือที่อังกฤษเขาจะแตกออกเป็น 2 ส่วนไง Bank of England ถ้าเป็นฝั่งเราก็มีแบงก์ชาติ แล้วก็คุมแบงก์พาณิชย์ใช่ไหมฝั่งนู้นเขาก็จะมีแบงก์ชาติ แล้วก็จะมีอีหน่วยงานเนี่ย Financial Service Market นะฮะหรือ FSM เนี่ยก็ทำงานควบคู่กับ BOE นะในการออกหลาย ๆ เรื่องขึ้นมานะกฎหมายหลายเรื่องขึ้นมา ซึ่งเมื่อวานมีการออกมาแถลงการร่วมนะครับ ระหว่างUnited States Bank Regulator นะครับ หรือ PRA Prudential Regulatory อะไรเนี่ย Authority นะครับ will propose rule for issuing and holding digital asset BOE Executive Director โอเค ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็มีการให้speech เมื่อวานนะ วันที่ 27 นะฮะ The rule will be developed with considerations for Basel Third Rule ก็คือตอนนี้ฉบับร่างกฎหมายเนี่ยได้ค่อนข้างจะเป็นฉบับเกือบเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากที่ผ่าน Basel 3 เนี่ยเรียกว่าฉบับสมบูรณ์เนี่ยร่างกฎหมายการปฏิวัติการเงินใหม่เนี่ยของอังกฤษเนี่ยจะถูกส่งเข้าสภาทันทีนะครับ consider by Parliament นะฮะก็มีการออกมาพูดแบบนี้นะครับ FSM Bill เนี่ยจะถูกส่งขึ้นไป แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ regulate คริปโตอย่างเต็มตัวนี่นะฮะก็คือ Bank of England เนี่ยกับตัวPRA เนี่ยสองหน่วยงานเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมที่จะมา regulate ตัวคริปโตแล้วเขาก็ร่างเรียบร้อยแล้ว เขาออกมาประกาศว่าเขาร่างเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็ร่างฉบับสมบูรณ์เนี่ยใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็คิดว่าจะส่งสภาในไม่ช้านะครับภาพที่เห็นแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่า ภาพที่เห็นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถูก regulate เรื่อยๆเลยนะจากประเทศต่างๆ หลังจากนี้นะฮะน่าสนใจผมถึงอยากจะเริ่มชวนคุยภาพยาวๆ ใหญ่ ๆ หลังจากนี้แล้วนะครับ การ regulate คริปโตจะถูกทำหนักขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาหลังจากนี้แล้วกันเอาละหนักที่สุดเท่าที่เคยมีมาหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วนะแล้วก็หลายคนก็แค่พูดพูดที่ผ่านมามันจะแค่พูดพูดแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้หลายเดือนก็ยังไม่ทำอะไรนะอันนี้มันคือ step มันจะเร็วไง1 2 3 4ผลักเข้าสภาเลยนะครับ ที่ยุโรปเองก็เตรียมตัวทำนะหลาย ๆ ประเทศก็จะทำตาม เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็จะเห็น CBDC ผุดขึ้นมาอย่างดอกเห็ดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ regulate ครั้งนี้ของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการปูทางถึง CBDC เลยนะเพราะว่าการจะมี CBDC เนี่ย Central Bank Digital Currency เนี่ยมันจะต้อง มีกฎหมายรองรับให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าไม่ให้ stable coin ให้หลาย ๆ อย่างมายุ่งยากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การร่างกฎหมายจึงเป็นเรื่องสำคัญ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าริชีสุนักเนี่ยแก pro คริปโตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าณตอนนี้คือ BOE กับเนี่ยร่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่า กฎหมายฉบับนี้มันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ น่าสนใจ โอเค ไปต่อเลยนะฮะBank of England นิดหนึ่งนะครับ พอหลังจากที่มีการบอกว่าจะมาประกาศเขาเรียกว่าอะไร ประกาศ regulate นะจะส่งเข้าสภาปั๊บเนี่ย Bank of England ครับ ในอีกหน้าหนึ่งก็ออกมาพูดเช่นเดียวกันครับ บอกว่า Digital Pounds opportunity for business นะก็บอกว่า Digital Pound นี่แหละนะหรือ Digital Pound นี่แหละ เป็นโอกาส อันดีงามสำหรับภาคธุรกิจเลยนะจ๊ะนะฮะ โคตรจะไม่บอกเลยนะ คือผมอ่านข่าวหนึ่งเนี่ย ผมก็ยิ้มเลยนะว่า CBDC แน่เลย แล้วผมก็ดันมาเจอข่าว 2 ผมก็ยิ้มอีกว่าผมกะถูกนะ สุดท้ายเห็นไหม ธาตุแท้ก็เผยออกมาต่อๆกันเลยนะฮะ ก็ จริงๆข่าวไอ้เมื่อกี้อ่านตอนเมื่อคืนก็ยังคิดอยู่ว่าเนี่ยปูทางสู่ CBDC แน่เลยนะฮะ พอตอนเช้ามาเจอ คุณลูซี่ โพสต์ข่าวนี้อีกนะ ก็ต้องบอกว่า BOE ออกมาพูดงี้ก็confirm เรียบร้อยแล้วว่าจะดัน CBDC นะครับ แล้วก็ Digital Bond ออกมาแน่นอนนะครับ The experience of digitalization so far is new products and services enabled by new technologies and can be adopted very rapidly at scale นะครับก็บอกว่ามี เขาเรียกว่าอะไรเดียการพัฒนาของดิจิทัลการ digital currency หรือดิจิทัลต่างๆหรือ digitalization เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีการพัฒนาที่รวดเร็วมากนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่แบบน่าทึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยควรจะต้องรีบกระโดดเข้าไปใช้นะครับ The obvious things opportunity มันคือโอกาสทางด้านการเงินนะของสถาบันการเงินเลย for businesses สำหรับภาคธุรกิจแล้วก็สำหรับบุคคลธรรมดาด้วยนะ for individuals we would expect to see continue improvement เราคาดหวังว่าจะเห็นพัฒนาการที่ดีอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ reductions in frictions and cost of payment นะครับ การลดค่าใช้จ่ายใน ภาระการเงินต่างๆ แล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินนะครับ cost of payment อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ BOE นะ เพราะฉะนั้นภาพมาแล้วนะฮะ CBDC เริ่มใกล้ขึ้นมาใกล้ขึ้นมา เดี๋ยวเผลอๆเดือน 2 เดือนนี้ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะนะครับ